สวัสดี เอฟ ซี โทนี่ชี้บอลเด็ดเจอกันเป็นประจำทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก่อนอื่นเรามาสรุปผลงานทางบ้านเขียวของโทนี่กันก่อนครับมาเริ่มที่ตัวเดี่ยวของโทนี่ครับระหว่างอาร์เซนอลกับแมนซิตี้ครับก็กดไปที่อาร์เซนอลต่อไปที่ครึ่งลูกครับจบเกมอาร์เซนอลกดซิตี้ไปไส้แตกครับห้าประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ก็อร่อยกันไปเต็มคำครับแล้วก็มาคู่ของมาร์เซยกับลียงครับก่อนนี้ก็กดไปที่มาร์เซยต่อไปที่ราคาปปก็จบเกมมาร์เซยเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองครับก็อร่อยกันไปเต็มคำครับ ผลงานตัวเดี่ยวของโทนี่ทั้งสองตัวก็หวานเจี๊ยบกันไปครับมาต่อกันที่โครงการชุดใหญ่ของโทนี่กันบ้างครับมาที่คู่ของแมนยูกับคริสตัลพาเลซครับคู่นี้ก็กดรองคริสตัลพาเลซไปครับในราคาครึ่งควบลูกครับก็จบไปที่พาเลซเอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับเอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานครับก็กดไปที่รองฝั่งเอซีมิลานเจ้าบ้านครับที่ในราคาครึ่งควบลูกก็จบไปที่เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็คู่ของเบติสกับแอตเลติกบิลเบาครับก็กดไปที่บิลเบาต่อไปที่ราคาปปก็จบไปที่เสมอกันไปสองประตูต่อสองครับ โครงการชุดใหญ่ของโทนี่ก็อร่อยกันไปอีกแล้วครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้แนวทาง วี ไอ พี ครับก็สามารถแอดมารับกันได้ฟรีครับที่ ไลน์ แอด บี วาย แปดสี่ ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ แอดไซน์ บี วาย แล้วก็แปดสี่ตัวครับเรามาสรุปผลงานหน้าช่อง YouTube กันต่อได้เลยครับมาที่คู่ของอาร์เซนอลกับซิตี้ครับคู่นี้อาร์เซนอลก็กดซิตี้ไปไส้แตกครับห้าประตูต่อหนึ่งครับ ต่อโดยคู่ของแมนยูกับคริสตัลพาเลซครับคู่นี้โทนี่ก็เลือกอยู่ฝั่งคริสตัลพาเลซครับจบเกมพาเลซก็อัดแมนยูไปครับสองประตูต่อศูนย์คู่ของเบรนท์ฟอร์ดกับสเปอร์ คู่นี้โทนี่ก็เลือกกดฝั่งสเปอร์ครับก็จบเกมสเปอร์อัดไปสองประตูต่อศูนย์ครับก็อร่อยกันไปอีกแล้วครับ แล้วก็คู่ของ เอซีมิลานกับอินเตอร์มิลานครับคู่นี้อินเตอร์มิลานก็ต่อไปที่ราคาปอปอครับก็จบเกมก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็อร่อยกันไปครับ คู่ของโรม่ากับนาโปลีครับคู่นี้ก็กดไปที่เสมอนาโปลีก็จบเกมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ก็เจ๋าไปครับต่อโดยคู่ของบาซ่ากับอาราเบสครับคู่นี้บาซ่าก็ต่อไปที่ลูกครึ่งควบสองก็จบเกมบาซ่าเอาชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโทนี่ก็เลือกกดฝั่งทีมเยือนอย่างอาราเบสก็อร่อยกันไปอีกแล้วครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่คู่ของมาร์เซยกับลียงครับคู่นี้มาร์เซยก็ต่อไปที่ราคาครึ่งลูกโทนี่ก็เลือกกดไปที่ฝั่งเจ้าบ้านมาร์เซยครับก็จบเกมมาร์เซยเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองครับก็อร่อยกันไปอีกแล้วครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับรายงานผลหน้าช่อง YouTube วันนี้โทนี่ก็รับประทานไปเกือบเต็มกระดานอีกแล้วครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี ของโทนี่กันด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้แนวทาง วี ไอ พี ก็สามารถแอดมารับกันได้ฟรีครับที่ ไลน์ แอด บี วาย แปดสี่ ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ แอดไซน์ บี วาย แล้วก็แปดสี่ตัวเดี๋ยวเรามารับฟังทัศนะของวันนี้กันต่อได้เลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับไปคู่ตกค้างของพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างเจ้าบ้านสิงโตน้ำเงินครามเชลซีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮม เชลซีลงเตะไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ ห้า ได้ สี่สิบห้า เสีย สามสิบ เก็บไปแล้ว สี่สิบ แต้มรั้งอันดับ หก ของลีก win rate อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เวสต์แฮมครับลงเตะไป ยี่สิบสาม นัดเท่ากันครับชนะ เจ็ด เสมอ หก แพ้ สิบ ได้ ยี่สิบแปด เสีย สี่สิบสี่ เก็บไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด แต้มรั้งอันดับ สิบสี่ ของลีก win rate อยู่ที่ สามสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูสถิติ Head to Head ของทั้งคู่ครับ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกัน เชลซีเก็บชัยชนะไปได้ หก นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดล่าสุดเชลซีบุกไปอัดเวสต์แฮมถึงถิ่นครับ สาม ประตูต่อศูนย์เก็บเรทราคาไป สี่ นัดจบสกอร์สูงไป ห้า นัด แล้วมาดูผลงาน ห้า นัดหลังของเชลซีกันก่อนครับ เก็บชัยชนะไปได้ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเชลซีบุกไปแพ้ให้กับแมนซิตี้ครับ สาม ประตูต่อ หนึ่ง เก็บเรทราคาไป สอง นัดจบสกอร์สูงไป สี่ นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สอง ลูกเสียไป หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม แล้ว ห้า นัดหลังของเวสต์แฮมครับเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัด เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม นัดล่าสุดครับเวสต์แฮมก็บุกไปเสมอกับแอสตันวิลล่าถึงถิ่นได้ครับ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง เก็บเรทราคาไปได้ สอง นัดจบสกอร์สูงไป สาม นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ลูกเสียไป หนึ่งจุดเก้า ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเชลซีมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ ราย แล้วก็ทางฝั่งของเวสต์แฮมมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก ราย ผู้เล่นตัวหลักอย่างจารอดโบเว่นครับก็น่าจะกลับมาช่วยทีมได้อีกทีช่วงประมาณกลางเดือนครับส่วนในรายของซัมเมอร์วิลครับเดี๋ยวต้องรอเช็คอาการอีกทีนะครับว่าวันนี้จะสามารถลงสนามได้หรือเปล่า คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง คู่เซนเตอร์วันนี้จะเป็นชาโลบายืนคู่กับโควิล มาคูเลเล่กับลิชเจมก็ประจำตำแหน่งซ้ายขวาเหมือนเดิมครับส่วนคู่กลางวันนี้จะเป็นเอนโซเฟอร์นันเดสยืนคู่กับไคเซโดส่วนสามประสานแนวรุกวันนี้จะมีครับซานโชยืนเป็นตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วก็มาดูเอเก้ยืนเป็นตัวรุกริมเส้นฝั่งขวาโคพาเมอร์ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางส่วนหน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นนิโคลัสแจ็กสันเหมือนเดิมครับทำไปแล้ว เก้า ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ ทางฝั่งของเวสต์แฮมครับวันนี้จะมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นอาเรโอรา แคสเวลครับก็จะเป็นตัวหลักในเกมรับวันนี้ วินแบ็กฝั่งขวาวันนี้ก็ยังคงเป็นวานบิสซาก้าเหมือนเดิมครับส่วนคู่กลางลูกวันนี้จะเป็นคูดูสยืนคู่กับซูเซกหน้าเป้าวันนี้จะเป็นแดนนี่อิงครับทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งเชลซีครับก็จะเป็นโคพาเมอร์นั่นเองครับตอนนี้ก็ทำไปแล้ว สิบสี่ ประตูกับอีก หก แอสซิสต์เป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับประตูสูงสุดในทีมของเชลซีแล้วครับ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับเชลซีครองบอลไปอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมด สิบสอง ครั้งเข้ากรอบไป ห้า ครั้งเวสต์แฮมครับครองบอลไปอยู่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยิงไป สิบห้า ครั้งเข้ากรอบไป เจ็ด ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านเชลซีครับต่อไปที่ ลูกควบลูกครึ่งครับค่าน้ำจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดห้า ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สาม ลูก ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของเชลซีที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่าส่วนผลงาน ห้า นัดหลังที่เชลซีเล่นในถิ่นของตัวเองครับ เก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง แล้วผลงาน ห้า นัดหลังของเวสต์แฮมครับเมื่อเล่นเป็นเกมเยือน เก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดเสมอ สอง แพ้ สอง ผลงานโดยรวมก็ถือว่าทางฝั่งเจ้าบ้านเชลซีครับทำผลงานได้ดีกว่า แล้ววันนี้เชลซีก็ยังจะได้เล่นต่อหน้าแฟนๆของตัวเองในบ้านครับ โทนี่มองว่าไม่น่าจะใช่เรื่องยากครับที่จะเอาชนะทางฝั่งเวสต์แฮมไปได้ครับสองนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับทางฝั่งของเชลซีก็กดไป แปด ประตูครับแล้วก็ไม่เสียประตูให้กับเวสต์แฮมเลยโทนี่คาดว่าวันนี้เชลซีครับก็น่าจะเปิดบ้านอัดเวสต์แฮมไปได้คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่ สาม ประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านเชลซีครับ มาต่อที่คู่ที่สองครับไปที่เกาโชซีลาอิตาลีกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านกายารีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาซิโอครับกายารีลงเตะไปแล้ว ยี่สิบสอง นัดชนะ ห้า เสมอ หก แพ้ สิบเอ็ด ได้ ยี่สิบสาม เสีย สามสิบหก เก็บไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด แต้มรั้งอันดับ สิบเจ็ด ของลีกวิเลจอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลาซิโอลงเตะไป ยี่สิบสอง นัดเท่ากันครับชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ เจ็ด ได้ สามสิบแปด เสีย สามสิบ เก็บไป สามสิบเก้า แต้มรั้งอันดับ สี่ ของลีกวิเลจอยู่ที่ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์มาดูสถิติ head to head ของทั้งคู่ครับ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันกายารียังไม่เคยเก็บชัยชนะเลยครับ เสมอไป หนึ่ง แล้วก็ เก้า นัดที่เหลือเป็นทางฝั่งของลาซิโอครับที่เก็บชัยชนะไป นัดล่าสุดกายารีก็บุกไปแพ้ให้กับลาซิโอถึงถิ่นครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เก็บเรทราคาไปได้ สาม นัดจบสกอร์สูงไป ห้า นัดแล้วผลงาน ห้า นัดหลังของกายารีครับเก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดล่าสุดกายารีก็บุกไปแพ้ให้กับโตริโนถึงถิ่นครับ สอง ประตูต่อ ศูนย์ เก็บเรทราคาไปได้ สาม นัดจบสกอร์สูงไป สอง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกเสียไป หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกม แล้วมาดูผลงาน ห้า นัดหลังของลาซิโอกันบ้างครับ เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัด เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดล่าสุดลาซิโอก็บุกไปแพ้ให้กับสปอร์ติ้งบราก้าครับในรายการยูโรปาลีกครับ หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ เก็บเรทราคาไปได้ สอง นัด จบสกอร์สูงไป สาม นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกเสียไป หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านกายารีมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สอง รายครับ ส่วนลาซิโอมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สี่ ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านกายารีจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เยรี่มีนาก็จะเป็นตัวหลักในเกมรับในวันนี้ ตัวหลักอย่างเกตาโนวันนี้ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ส่วนนาเปาวันนี้ก็ยังคงใช้งานปิคโคลี่เหมือนเดิม ส่วนทางฝั่งของลาซิโอครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวหลักอย่างดีอาครับวันนี้ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับทำไปแล้ว หก ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ส่วนนาเปาวันนี้ก็ยังคงเป็นคาเซลานอสครับที่ทำไปแล้ว เจ็ด ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งกายารีครับก็จะเป็นปิคโคลี่ครับก็ทำไปแล้ว ห้า ประตู มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของกายารีครองบอลไปอยู่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมด หก ครั้งเข้ากรอบไป หนึ่ง ครั้ง เปลี่ยนเป็น หนึ่ง ประตูครับส่วนทางฝั่งของลาซิโอครองบอลไปเหนือกว่าเล็กน้อยครับ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งเข้ากรอบไป ห้า ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งผู้มาเยือนลาซิโอต่อไปที่ราคาครึ่งลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของลาซิโอที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด แต่ว่าผลงานสี่นัดหลังของกายารี่ครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองก็ทำผลงานได้ไม่เลวครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแล้วก็แพ้ไปสอง ส่วนผลงานห้านัดหลังของลาซิโอที่เล่นเป็นเกมเยือนก็ทำผลงานได้ไม่เลวครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแล้วก็แพ้ไปสองนัด ผลงานรวมๆก็เป็นทางฝั่งของลาซิโอครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า วันนี้ก็จะได้มีโอกาสกลับไปเยือนถิ่นของกายารี่ซึ่งวันนี้จะไม่มีผู้เล่นตัวสำคัญอย่างนูโน่ตาวาเรสครับที่ทำไปแล้วแปดแอสซิสต์ โทนี่มองว่าน่าจะส่งผลกระทบเอาเรื่องเหมือนกันครับ ถึงแม้สถิติการเจอกันที่ผ่านมาครับจะเป็นทางฝั่งของลาซิโอเอาชนะไปได้ก็จริงครับแต่โทนี่มองว่าวันนี้เจ้าบ้านกายารี่ครับไม่น่าจะถึงกับแพ้ครับ โทนี่มองว่าวันนี้คู่นี้ก็น่าจะไปจบที่ผลเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านกายารี่ครับ มาต่อกันที่คู่ที่สามครับไปที่ลาลิกาสเปนกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านคิโรนาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลาสพามาสครับคิโรนาลงเตะไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดชนะแปดเสมอสี่แพ้เก้าได้ยี่สิบเก้าเสียยี่สิบเก้าเก็บไปแล้วยี่สิบแปดแต้มรั้งอันดับแปดของลีกวิเลจอยู่ที่ สามสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลาสพามาสครับลงเตะไปยี่สิบเอ็ดนัดเท่ากันครับชนะหกเสมอห้าแพ้สิบได้ยี่สิบหกเสียสามสิบสี่เก็บไปแล้วยี่สิบสามแต้มรั้งอันดับสิบห้าของลีกวิเลจอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ มาดูสถิติ head to head ของทั้งคู่สิบนัดหลังสุดครับคิโรนาก็เก็บชัยชนะไปได้ถึงหกนัด เสมอสามแพ้ให้กับลาสพามัสไปเพียงแค่นัดเดียวครับก็คือนัดล่าสุดที่คิโรนาบุกไปแพ้ให้กับลาสพามัสครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แค่นั้นครับเก็บเรทราคาไปได้ห้านัดจบสกอร์สูงไปสามนัดมาดูที่ผลงานห้านัดหลังของคิโรนากันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดแพ้ไปสี่นัดล่าสุดคิโรนาก็เปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอลไปครับในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเก็บเรทราคาไปได้สองนัดจบสกอร์สูงไปสามนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ลูกเสียไป หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกม แล้วมาดูผลงานห้านัดหลังของลาสพามัสกันบ้างครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเช่นเดียวครับเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสามนัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับโอซาซูน่าไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเก็บเรทราคาไปได้หนึ่งนัดจบสกอร์สูงไปสามนัดอัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ลูกเสียไป หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกมรายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สองรายครับส่วนผู้มาเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายแล้วก็มีติดโทษแบนไปอีกหนึ่งราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งคิโรนาจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวหลักอย่างฟานเดอร์เบกวันนี้ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับทำไปแล้วสองประตูกับอีกสองแอสซิสต์หน้าเป้าก็จะเป็นลุยส์ ตอนนี้ก็ทำไปแล้วสามประตูครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนครับลาสพามัสวันนี้จะมาในแผน สี่ สาม สาม ผู้เล่นตัวหลักอย่างโรดริเกสวันนี้ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับส่วนหน้าเป้านี้ก็จะเป็นซิลวาที่ทำไปแล้วหกประตูกับอีกสองแอสซิสต์ ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งคิโรนาครับก็จะเป็นคริสเตียนสตูอานี วันนี้ก็จะได้นั่งมานั่งสำรองไปก่อนครับมาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับคิโรนาครองบอลไปอยู่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมดแปดครั้งเข้ากรอบไปสามครั้ง ลาสพามัสครองบอลไปอยู่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด สิบสอง ครั้งเข้ากรอบไป สาม ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านครับคิโรนาต่อไปที่ราคา หนึ่ง ลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม ก็จากสถิติที่เจอกันมาก็เป็นทางฝั่งของคิโรนาครับที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบทั้งหมดหลุดแพ้ให้กับลาสพามัสไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้น ส่วนผลงาน ห้า เกมหลังที่เล่นในถิ่นของตัวเองครับเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดแล้วก็แพ้ไป สี่ มาดูผลงาน ห้า นัดหลังของลาสพามัสเมื่อเล่นเป็นเกมเยือนกันบ้างครับ เก็บชัยชนะไปได้ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ผลงานโดยรวมครับก็ถือว่าทางฝั่งผู้มาเยือนลาสพามัสครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า แต่ภาพรวมของลาสพามัสครับเกมเยือน สิบ นัดที่ผ่านมาในลีกก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ สาม นัดเท่านั้นเสมอไป หนึ่ง แพ้ไป หก ได้ สิบสอง และก็เสียไปถึง สิบเก้า ประตูครับ แล้ววันนี้ก็ต้องบุกมาเยือนคิโรนาครับซึ่งน่าจะเป็นบอลแพ้ทางกันอยู่แล้ว สิบ นัดเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับสำหรับลาสพามัส โทนี่มองว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ลาสพามัสจะกลับบ้านมือเปล่าโดยไม่มีแต้มติดมือครับโทนี่คาดว่าทางฝั่งของคิโรนาครับน่าจะเปิดบ้านอัดลาสพามัสไปคาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่ สอง ประตูต่อศูนย์ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านคิโรนาครับ มาต่อที่คู่ที่ สี่ครับไปที่รายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านมิดเดิลโบรเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ครับเดอะโบโรครับลงเตะไปแล้ว ยี่สิบเก้า นัดชนะ สิบสอง เสมอ แปด แพ้ เก้า ได้ สี่สิบเจ็ด เสีย สามสิบหก เก็บไปแล้ว สี่สิบสี่ แต้มรั้งอันดับ เจ็ด ของลีกวิลเลจอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซันเดอร์แลนด์ครับลงเตะไป ยี่สิบเก้า นัดเท่ากันครับชนะ สิบห้า เสมอ สิบ แพ้ สี่ ได้ สี่สิบสอง เสีย ยี่สิบสี่ เก็บไปแล้ว ห้าสิบห้า แต้มรั้งอันดับ สี่ ของลีกวิลเลจอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาดูสถิติ head to head ของทั้งคู่ครับ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันโบโรก็เก็บชัยชนะไปได้ หก นัดเสมอ สอง แล้วก็แพ้ให้กับทางซันเดอร์แลนด์ไป สอง นัดครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์ครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์เก็บเรทราคาไปได้ หก นัด จบสกอร์สูงไป สาม นัด มาดูผลงาน ห้า นัดหลังของเจ้าบ้านโบโรกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นัดล่าสุดบุกไปแพ้ให้กับเพรสตันไปครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เก็บเรทราคาไปได้ หนึ่ง นัดจบสกอร์สูงไป สอง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ลูกเสียไป หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกมซันเดอร์แลนด์ครับผลงาน ห้า นัดหลังเก็บชัยชนะไปได้ สอง เสมอ สาม นัดล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับพลีมัธไปครับ สอง ประตูต่อ สอง เก็บเรทราคาไปได้ สอง นัดจบสกอร์สูงไป หนึ่ง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกเสียไป หนึ่ง ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านโบโรครับมีผู้เล่นบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าวเลยครับ บาดเจ็บไปมากถึง เก้า รายด้วยกัน ทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปมากถึง ห้า ราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านโบโรครับจะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นมาคัสฟอสส่วนทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์ครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สี่ สอง อิซิดอร์วันนี้ก็จะเล่นเป็นตัวหลักในแดนหน้า ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งซันเดอร์แลนด์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับวิลสันอิชิดอร์นั่นเอง มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้โบโรครองบอลไปอยู่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด สิบสอง ครั้งเข้ากรอบไป หนึ่ง ครั้งซันเดอร์แลนด์ครองบอลไปเพียงแค่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด เก้า ครั้งเข้ากรอบไป สอง ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านต่อไปที่ราคาปอปอค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันที่ผ่านมาครับก็เป็นทางฝั่งของโบโรครับที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบทั้งหมด ส่วนผลงาน ห้า เกมหลังที่ได้เล่นในถิ่นของตัวเองครับก็ทำผลงานได้ไม่เลวครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอสามแพ้หนึ่ง ส่วนผลงาน ห้า นัดหลังของซันเดอร์แลนด์เมื่อเล่นเป็นเกมเยือนครับเก็บชัยชนะไปได้สองเสมอสองแพ้หนึ่ง ผลงานโดยรวมก็ถือว่าทางฝั่งผู้มาเยือนซันเดอร์แลนด์ครับทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อย แต่ถ้าเรามาดูครับผลงาน ห้า นัดหลังที่ซันเดอร์แลนด์บุกมาเยือนโบโรครับไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับแพ้ไปสี่นัดแล้วก็เสมอไปหนึ่ง ซึ่งผลงานในบ้านของโบโรครับก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับ สิบห้า นัดชนะไป เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ไป สาม ยิงได้มากถึง ยี่สิบสอง ประตูครับแล้วก็เสียไป สิบห้า ประตูเท่านั้นโทนี่มองว่าวันนี้ทางฝั่งของโบโรครับก็น่าจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเฉือนเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านโบโรครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ต้องการแนวทาง วี ไอ พี ครับก็สามารถแอดมารับกันได้ฟรีครับที่ ไลน์ แอด บี วาย แปดสี่ ตัวครับอย่าลืมตัวแอดนำหน้ากันด้วยนะครับ แอดไซน์ บี วาย แล้วก็ แปดสี่ ตัวครับ มาต่อที่คู่ที่ ห้า ครับไปที่รายการโปรตุเกสซูเปอร์ลีกกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านโมไรเรนเซ่เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของสปอร์ติ้งบราก้าครับโมไรเรนเซ่ครับลงเตะไป สิบเก้า นัดชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ แปด ได้ ยี่สิบสอง เสีย ยี่สิบหก เก็บไปแล้ว ยี่สิบสาม แต้มรั้งอันดับ สิบเอ็ด ของลีกวิเลจอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ บราก้าครับลงเตะไป สิบเก้า นัดเท่ากันครับชนะ สิบเอ็ด เสมอ สี่ แพ้ สี่ ได้ สามสิบสี่ เสีย สิบเก้า เก็บไปแล้ว สามสิบเจ็ด แต้มรั้งอันดับ สี่ ของลีกวิเลจอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ของทั้งคู่ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันครับโมไรเรนเซ่เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดครับแล้วอีก แปด นัดที่เหลือเป็นทางฝั่งของบราก้าครับที่เก็บชัยชนะไปนัดล่าสุดโมไรเรนเซ่ก็บุกไปแพ้ให้กับบราก้าครับถึงถิ่น สาม ประตูต่อ หนึ่ง เก็บเรทราคาไปได้ หนึ่ง นัดจบสกอร์สูงไป ห้า นัด แล้วมาดูผลงาน ห้า นัดหลังของเจ้าบ้านกันก่อนครับไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ครับเสมอไป สาม แพ้ไป สอง นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับอารัวก้าครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ไม่สามารถเก็บเรทราคาได้จบสกอร์สูงไป หนึ่ง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า ลูกเสียไป หนึ่งจุดสี่ ลูกต่อเกม ส่วนทางฝั่งของบราก้าครับ ห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ถึง สี่ นัดครับแล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว นัดล่าสุดก็เปิดบ้านอัดลาซิโอไปครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในรายการยูโรปาลีกครับเก็บเรทราคาไปได้ สาม นัดจบสกอร์สูงไป หนึ่ง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ลูกเสียไป หนึ่งจุดสอง ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับของทางฝั่งโมไรเรนเซ่ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บไปอยู่ สอง รายส่วนบราก้าไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บรายงานเข้ามาครับคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านโมไรเรนเช่จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวหลักอย่างอารันก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับทำไปแล้ว สอง ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ส่วนหน้าเป้านี้ก็จะเป็นอาโชเอครับที่ทำไปแล้ว ห้า ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์บราก้าครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้เล่นตัวหลักอย่างฮอตต้าครับวันนี้ก็จะคอยเป็นตัวสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับทำไปแล้ว ห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ส่วนหน้าเป้านี้ก็จะเป็นนาวาโรครับที่ทำไปแล้ว สาม ประตู ผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งบราก้าก็จะเป็นบรูมาครับที่ทำไปแล้ว เจ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์วันนี้ก็จะเป็นตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้ายครับ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับโมไรเดนเช่ก็ครองบอลไปอยู่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด สิบสาม ครั้งเข้ากรอบไป ห้า ครั้ง บราก้าครองบอลไปมากกว่าครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมด สิบเก้า ครั้งเข้ากรอบไป ห้า ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งผู้มาเยือนครับ บราก้าต่อไปที่ราคาครึ่งลูกค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันที่ผ่านมาครับก็เป็นทางฝั่งของบราก้าครับที่เก็บชัยชนะไปได้มากกว่า มาดูกันที่ผลงาน ห้า นัดหลังของโมไรเดนเช่ครับเมื่อเล่นในถิ่นของตัวเองครับเก็บชัยชนะไปได้ สอง เสมอ สอง แล้วก็หลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นครับ ส่วนผลงานเกมเยือน ห้า นัดหลังของบราก้าครับก็เก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดแล้วก็แพ้ไป สอง ผลงานโดยรวมทั้งคู่ก็ถือว่าทางฝั่งของบราก้าครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า แต่วันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะบุกมาเยือนถิ่นโมไรเดนเช่โมไรเดนเช่ก็เก้านัดที่เล่นในถิ่นของตัวเองครับเก็บชัยชนะไปได้ สี่ เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง ได้ สิบเอ็ด เสีย เก้า เกมในบ้านของโมไรเดนเช่ก็ถือว่าค่อนข้างจะเหนียวแน่นครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มเกมเยือนของบราก้าจะทำได้ดีครับ เก้า นัดชนะไป เจ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ได้ สิบสาม เสียไป สี่ แต่ตัวนี้มองว่าวันนี้คู่นี้ก็น่าจะกินกันไม่ลงครับน่าจะไปจบอยู่ที่เสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านโมไรเรนเช่ครับ มาต่อที่โปรตุเกสอีกหนึ่งคู่ครับระหว่างเจ้าบ้านรีโออาฟเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอร์โต้ครับรีโออาฟครับลงเตะไป สิบเก้า นัดชนะ หก เสมอ ห้า แพ้ แปด ได้ ยี่สิบ เสีย สามสิบสอง เก็บไปแล้ว ยี่สิบสาม แต้มรั้งอันดับ สิบ ของลีกวิลเลจอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ปอร์โต้ครับลงเตะไป สิบเก้า นัดเท่ากันครับชนะ สิบสาม เสมอ สอง แพ้ สี่ ได้ สี่สิบสอง เสีย สิบห้า เก็บไปแล้ว สี่สิบเอ็ด แต้มรั้งอันดับ สาม ของลีกวิลเลจอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์มาดูที่สถิติ head to head ของทั้งคู่ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันครับรีโออาฟเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่นัดเดียวครับเสมอ สาม แล้วก็อีก เจ็ด นัดที่เหลือเป็นทางฝั่งของปอร์โต้ครับที่เก็บชัยชนะไปนัดล่าสุดรีโออาฟก็บุกไปแพ้ให้กับปอร์โต้ถึงที่ครับสองประตูต่อ สอง เก็บเรทราคาไปได้อยู่ เจ็ด นัด จบสกอร์สูงไป สาม นัด มาดูผลงาน ห้า นัดหลังของเจ้าบ้านรีโออาฟกันก่อนครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดบุกไปอัดเฟเรนเช่ถึงถิ่นครับสองประตูต่อหนึ่งเก็บเรทราคาไปได้ สี่ นัดจบสกอร์สูงไป สาม นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลูกเสียไป หนึ่งจุดห้า ลูกต่อเกม ส่วนทางฝั่งปอร์โต้กับ ห้า นัดหลังเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะมาคาบี้ไปได้ครับในสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ไม่สามารถเก็บเรทราคาได้จบสกอร์สูงไป หนึ่ง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกเสียไปเพียงแค่ ศูนย์จุดแปด ลูกต่อเกมเท่านั้นรายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่หนึ่งรายครับส่วนผู้มาเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามราย คาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านลีโออาฟจะมาในแผน สี่ สาม สาม หน้าเป้าวันนี้ก็จะเป็นเคลตันครับที่ทำไปแล้ว สิบ ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ทางฝั่งของปอร์โต้ครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้านี้ก็จะเป็นเดนิสกูทำไปแล้ว หนึ่ง ประตูผู้เล่นที่น่าจับตามองของทางฝั่งปอร์โต้ครับก็จะเป็นซามูเอลอาเกลโฮวาวันนี้ก็จะได้นั่งมานั่งสำรองไปก่อนครับ มาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับทางฝั่งของลีโออาฟครองบอลไปเพียงแค่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับไม่สามารถยิงได้สักครั้งเลยครับส่วนทางฝั่งของปอร์โต้ครับครองบอลไปมากถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้งเข้ากรอบไป สิบสอง ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งผู้มาเยือนครับปอร์โต้ต่อไปที่ลูกควบลูกครึ่งค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบสาม ก็จากสถิติการเจอกันที่ผ่านมาครับก็เป็นทางฝั่งปอร์โต้ครับที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบทั้งหมด ส่วนผลงานเกมในบ้านของริโออาฟครับสี่นัดหลังที่เล่นในถิ่นของตัวเองก็เก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ส่วนปอร์โต้ครับห้านัดหลังเมื่อเล่นเป็นเกมเยือนเก็บชัยชนะไปได้สองแล้วก็แพ้ไปสาม ผลงานโดยรวมครับก็ถือว่าฝั่งผู้มาเยือนปอร์โต้ครับทำผลงานได้ดีกว่า ถึงแม้ว่าฟอร์มของปอร์โต้ช่วงก่อนหน้านี้จะมีแกว่งให้เห็นกันบ้างครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นสี่นัดก็เก็บชัยชนะไปได้สี่นัดรวดครับโทนี่มองว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากเกินความสามารถครับที่จะบุกไปเอาชนะทางฝั่งของริโออาฟไปได้ครับโทนี่มองว่าปอร์โต้ครับน่าจะเก็บชัยชนะไปได้คาดว่าสกอร์น่าจะไปจบอยู่ที่สองประตูต่อศูนย์ครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งผู้มาเยือนปอร์โต้ครับมาต่อที่คู่ที่เจ็ดครับไปที่ตุรกีซุปเปอร์ลีกกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านกาเซียนเทปเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาลาตาซารายครับกาเซียนเทปครับลงเตะไปแล้ว ยี่สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ แปด ได้ ยี่สิบหก เสีย ยี่สิบแปด เก็บไปแล้ว ยี่สิบหก แต้มรั้งอันดับ เก้า ของลีกวิเลจอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กาลาตาซารายครับลงเตะไป ยี่สิบ นัดเท่ากันครับชนะ สิบเจ็ด เสมอ สาม ยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนในลีกครับได้ไปถึง ห้าสิบสาม ประตูครับเสียไป ยี่สิบสอง ประตูเก็บไป ห้าสิบสี่ แต้มตอนนี้ก็รั้งจ่าฝูงของลีกวิเลจอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สถิติ head to head ของทั้งคู่ สิบ นัดหลังสุดที่เจอกันครับกาเซียนเทปเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง แล้วอีก แปด นัดที่เหลือเป็นทางฝั่งของกาลาตาซารายครับที่เก็บชัยชนะไปได้ กาเซียนเทปครับเก็บเลทราคาไปได้ สาม นัดจบสกอร์สูงไป หก นัด ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังครับก็เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดเสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับซัมซันสปอร์ไปครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เก็บเรทราคาไปได้ สอง นัดจบสกอร์สูงไป สาม นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ลูกเสียไป ศูนย์จุดเจ็ด ลูกต่อเกมเท่านั้นครับ ส่วนทางฝั่งของกาลาตาซารายครับ ห้า นัดหลังก็เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดเสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับอาแจ็คครับในรายการยูโรปาลีก สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับไม่สามารถเก็บเรทราคาได้จบสกอร์สูงไป หนึ่ง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สองจุดสาม ลูกเสียไป หนึ่งจุดหก ลูกต่อเกม รายงานผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ครับทางฝั่งเจ้าบ้านมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ สอง รายผู้มาเยือนมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ หนึ่ง ราย ก็จะเป็นอินคาดี้ครับที่บาดเจ็บเอ็นไขว้หัวเข่าหน้าครับก็จะหมดสิทธิ์ลงทั้งฤดูกาลครับมาดูคาดการแผนที่จะลงเล่นในวันนี้ของทางฝั่งเจ้าบ้านกาเซียนเทปครับจะมาในแผน สาม ห้า สอง ส่วนทางฝั่งของกาลาตาสลายครับวันนี้จะมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ตัวหลักอย่างโมเทนวันนี้ก็จะคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ตรงกลางครับผู้เล่นที่น่าสนใจของทางฝั่งกาลาตาสลายก็จะเป็นวิกตอร์โอซิมเทนนั่นเองครับวันนี้ก็จะเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเหมือนเดิมครับมาดูสถิติที่น่าสนใจที่เจอกันนัดก่อนหน้านี้ครับ กาเซียนเทปครองบอลไปอยู่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับยิงไปทั้งหมด หก ครั้งเข้ากรอบไป สาม ครั้งกาลาครับครองบอลไปเหนือกว่าครับ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้งเข้ากรอบไป แปด ครั้ง ราคาต่อรองวันนี้เปิดมาที่ฝั่งผู้มาเยือนครับกาลาตาสลายต่อไปที่ลูกครึ่งค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สาม ลูกครึ่ง ก็จากสถิติที่เจอกันมาครับก็เป็นทางฝั่งของกาลาตาสลายครับที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบทั้งหมด แล้วผลงาน ห้า นัดหลังสุดที่กาเซนเทปเล่นในถิ่นของตัวเองครับเก็บชัยชนะไปได้ สี่ นัดเสมอไป หนึ่ง ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับยังไม่แพ้ให้กับทีมไหนครับเมื่อเล่นในบ้านของตัวเอง ห้า นัดหลัง ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังของกาลาก็เมื่อเล่นเป็นเกมเยือนเก็บชัยชนะไปได้ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง ก็ถือว่าทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่เหมือนกันครับสำหรับกาลาตาสลายแต่ถ้ามองผลงานโดยรวมก็ถือว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านครับทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อย ถึงแม้ว่ากาเซนเทพครับจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนแต่เวลาเจอกันก็เป็นทางฝั่งของกาลาครับที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบตลอด สี่นัดหลังที่เจอกันกาลาก็กดทางฝั่งกาเซนเทพไปทั้งหมดครับ สิบเอ็ด ประตู แล้วก็เสียให้กาเซนเทพไปเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้นครับ โทนี่มองว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งนัดครับที่กาลาจะบุกมาเก็บชัยชนะถึงถิ่นกาเซนเทพไปได้คาดว่าสกอร์จะไปจบอยู่ที่ สาม ประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งผู้มาเยือนกาลาตาสลายครับ มาปิดท้ายกันที่คู่ที่ แปด ครับไปที่ดิวิชั่นหนึ่งของเช็กกันบ้างระหว่างเจ้าบ้านซิกมาโอโลมุสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี วิกตอเรียพลัสเซน ซิกมาลงเตะไป สิบเก้า นัดชนะ เจ็ด เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ได้ ยี่สิบแปด เสีย สามสิบ เก็บไปแล้ว ยี่สิบหก แต้ม รั้งอันดับ แปด ของลีกวิเลจอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ วิกตอเรียพลัสเซนครับลงเตะไป สิบเก้า นัดเท่ากันครับชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สอง ได้ สามสิบแปด เสีย สิบห้า เก็บไปแล้ว สี่สิบสาม แต้มรั้งอันดับ สอง ของลีกวิเลจอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาดูสถิติ head to head ของทั้งคู่ที่เจอกัน สิบ นัดหลังสุดครับทางฝั่งของซิกมาเก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดครับเสมอไป สาม แล้วก็อีก หก นัดที่เหลือเป็นทางฝั่งของวิกตอเรียพลัสเซนครับที่เก็บชัยชนะไปได้ครับนัดล่าสุดก็เป็นทางฝั่งของซิกมาครับที่บุกไปแพ้ให้กับวิกตอเรียพลัสเซนไป สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับเก็บเลทราคาไปได้อยู่ หก นัดจบสกอร์สูงไป ห้า นัดส่วนผลงาน ห้า นัดหลังครับของซิกมาครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดบุกไปเอาชนะแกงวัน เอฟ ซี ได้ครับ สอง ประตูต่อ หนึ่ง เก็บเรทราคาไปไม่ได้ครับแล้วก็จบสกอร์สูงไป สอง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ลูกเสียไป หนึ่งจุดเจ็ด ลูกต่อเกม ส่วนทางฝั่งของวิกตอเรียพลาเซนครับห้านัดหลังเก็บชัยชนะไปได้ สาม นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับแอตเลติกบิลเบาครับในรายการยูโรปาลีกครับสามประตูต่อหนึ่งเก็บเรทราคาไปได้ สาม นัดจบสกอร์สูงไป สอง นัด อัตราการยิงเฉลี่ยต่อเกมอยู่ที่ สองจุดสาม ลูกเสียไป หนึ่งจุดสาม ลูกต่อเกมครับมาดูที่ราคาต่อรองครับวันนี้เปิดมาที่ฝั่งวิกตอเรียพลาเซนครับต่อไปที่ราคาครึ่งควบลูกกับค่าน้ำจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด ราคาสูงต่ำเปิดมาที่ สอง ลูกครึ่งควบสาม ก็จากสถิติการเจอกันที่ผ่านมาครับก็เป็นทางฝั่งของวิกตอเรียพลาเซนครับที่เก็บชัยชนะไปได้เกือบทั้งหมด ส่วนผลงาน สาม เกมหลังของซิกมาครับที่เล่นในถิ่นของตัวเองก็เก็บชัยชนะไปได้ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ส่วนทางฝั่งของวิกตอเรียพลาเซนครับสี่นัดหลังสุดที่เล่นเป็นเกมเยือนก็เก็บชัยชนะไปได้ สอง นัดเสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง ผลงานโดยรวมครับก็ถือว่าทางฝั่งผู้มาเยือนครับวิกตอเรียพลาเซนทำผลงานได้ดีกว่า โทนี่มองว่าวันนี้ก็ไม่น่าจะใช่เรื่องยากอะไรครับที่ทางฝั่งของวิกตอเรียพลาเซนที่จะบุกไปเก็บชัยชนะเพราะสี่นัดหลังสุดที่เจอกันครับก็เป็นทางฝั่งของวิกตอเรียพลาเซนครับที่เก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด โทนี่คาดว่าวันนี้ก็น่าจะไปจบอยู่ที่สกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับโทนี่ขอเลือกอยู่ฝั่งผู้มาเยือนอย่างวิกตอเรียพลาเซนครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ แปด คู่ในค่ำคืนนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากได้ทัศนะเพิ่มเติมหรือว่านอกเหนือจาก แปด คู่นี้ก็ทักทายกันมาได้ที่ เอส ไอ บี วาย ครับ แปดสี่ ตัวครับ อย่าลืมตัว เอส ไอ นำหน้ากันด้วยนะครับ บี วาย แล้วก็ แปดสี่ ตัวครับ ก่อนจากกันก็ขอ หนึ่ง ไลค์หรือว่า หนึ่ง คอมเมนต์ก็ได้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโทนี่ทำคลิปให้กับเพื่อนๆต่อไปครับ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ